สวัสดีครับประภาสมะพร้าวบอนไซเด้อสองยายหลานมาแล้ว เอามาไว้รถแล้วรอบนึงครับ แนวอยากแนวกิน หิวตามไม่อีก เกือบซ้ำรอบแรกครับ ได้อะไรกินครับ
รถตาม
โอ้ ไหนให้ตาดูหน่อย โอ้แมงแมงโอ้ได้แมงเว้ยอ่ะอ่ะน้ำด้วย
แมง
โอ้ไหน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 โอ้แมงเยอะเลย
อ่ะกินน้ำ
เดี๋ยวตาเปิดรถให้ อืมแนวอยู่แนวกินเด้อครับ พาหลานหน่อยมาซื้อของอยากของกินหิวน้ำอืมเดี๋ยวเปิดรถให้ รถผมบ่ได้ล่างครับ ไปแรลลี่มาครับผมสภาพเบิ้งบ่ได้เลย
ไปกินในรถ
ตลาดนัดบ้านแดงเด้อครับเด้อ ตลาดนัดบ้านแดง
อ่ะไป
อืม โอ้ เอานั่ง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 เออออกเดินทางแล้ว
นั่นน่ะทำเป็นหายใจ
อืม ไปกลับบ้านเรา บ้านเรากลับบ้านเรา อ่า จับดีๆนะครับ
วางไว้ก่อนนะลูกวางไว้วางไว้ก่อนกินได้ไงล่ะกินบ้าน
ค่อยๆกิน หยิบกินทีละตัว
ใส่ไว้ใส่ไว้เจ็บตัวนั่งดีเออ
ได้บอได้บอ
<laughs>
อืมเออโอ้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 ข้างหลัง อืม
อ่าเจ็บหลาย
ออกถนนนะครับ ออกถนนใหญ่ครับ
นั่งอยู่ฟังไอ้เงือก
นี่เด้อร้านยี่สิบเก่า เมื่อกี้พาหลานหน่อยไปซื้อโต๊ะกอไก่ร้านยี่สิบใหม่มาเอาไปซื้อน้ำใส่
บ้านอาเพน
อืม ลืมไป นี่ครับบรรยากาศตลาดนัดอยู่ข้างในคนหลายครับมันนี้หลายแห้ง
อืมเดี๋ยวไม่จับไม่จับ
ต่างพาหลานหน่อยมายางเที่ยวน้ำอยู่แต่บ้าน
อยู่ดีๆนะอย่าตก
รถหลายครับรถหลาย อันนี้กำลังจะมุ่งไปนาอำเภอนาดีเด้อครับ ไป ประภาสบอนไส้
อืมใครจับไว้ไม่จับได้ไงล่ะเดี๋ยวก็หก
ผ้าเที่ยว ตลาดนัดนาดีเด้อครับ
เออ หัว ชอบกินแมง
หน้าโรงพักนาดีเด้อครับติดกันกับอำเภอนาดี ผู้ใดสิมาทำธุระเกี่ยวกับติดต่อราชการก็มาเส้นนี้ได้เลยครับ อันนี้แยกเข้าไป หนองทะเล เส้นทางที่สิโผล่ออกสะแทนได้ครับ ไปเลยมุ่งหน้าหนองทะเล อากาศยังมาแรงเริ่มเย็นแน่แล้วครับ บ่ต้องใส่แอร์ครับ บ่ได้ฮ้อนครับอากาศเริ่มเย็นสบายๆรับอากาศข้างนอกบริสุทธิ์ครับ
เย็นสวยดีเลย ไปนอนแล้ว
ให้เบิ่งบรรยากาศ ทางหนองทะเลนาดีนะครับเด้อโล่งๆ หลานน้อยก็นั่งกินของแม่น้ำอย่างเดียว ได้ของกินแล้วบ่สนไผเลย ทางโล่งมากเลยครับโล่งแห้งเลย ผู้ใดมาติดต่อราชการติดต่ออำเภอติดต่อโรงพักก็เส้นนี้ครับโล่งครับ สภาพบรรยากาศต่างจังหวัดครับ บ่คือในกรุงเทพเลยครับอากาศบริสุทธิ์ครับ
ใส่ไว้
พาเที่ยวเด้อมื้อนี้พาเที่ยว
ถือดีๆถือดีๆจะหกแล้วนะช้อนน่ะ
แวะซื้อหมูก่อนครับ
มาเด็ก โอ้ เห็นแม่ค้าแล้ว
เอาหน้ารถเข้าไป โอ้เบิ่งแม่ค้าแม่มื้อนี้เป็น เปลี่ยนคนขายอีกแล้วแม่ค้า
เอาขึ้นไปเฮ็ดอะไรเพื่อ
อันนี้ <laughs> หาซื้อของก่อนครับมื้อนี้
ยืนอยู่นี่แหละไม่ต้องลงหรอก ยายซื้อน้ำ
เอามันให้เอามันให้ยานำ ไปหอดตลาดมาแล้วก็ยังสิได้มาเอาหมูเอาไข่เอาน้ำอยู่นี่เด้อเพราะว่าเฮา เนี่ยมีทุกอย่างเด้อครับเด้อ นี่คนคนขาย
ผู้จัดการไง
พุทธประธานเลยเหรอครับนี่ครับ
น้ำเป็นอย่าง
เจเพ่นเด้อ
มีคุณ ไป
เออมีตัวทุกอย่างนะครับเด้อ มาซื้อมาเลือกมาหาได้เบียร์เย็นๆก็มีครับในตู้เย็นครับ
เอาสามชั้นหรือเนื้อติดมัน
เอ่อ หมูไก่มีเบิดครับ
ไปถึงนู่นเออบ้านแล้วเป็นขายหมูนี่หว่าเลยไปซื้อ
เออ
จนมาสิเข้ามาทางในเลยเนาะ
เออ
อันไหนเป็นอันไหนแบบอันนี้ค่ะ
อันนี้
ของสดใหม่ทุกวันครับ
สามชั้นสำหรับผัดทอดอันนี้สามชั้นก็ยังติดใหญ่มากสำหรับคนอยากกินหมูกรอบ
ข้าวต้มขนมมีเบิดเด้อครับเด้อ
นี่เนื้อติดมัน
ไข่ครับไข่บ่แพงครับ
โลนี่ของ
ไข่ลูกใหญ่ๆบ่แพงเลยถาดละ
นี่ล่ะสำหรับเห็ดหมูกรอบ
แปดสิบร้อย
เขาจะไปผัด แกง คือกัน โลละสองร้อยตุ้มนี่อันนี้จังร้อยแปดสิบหมูติดมาก
วันนี้เข้าหน้าหนาวแล้วที่นอนปิกนิกก็มีเด้อผู้ใดสนใจก็มาเอาเด้อครับเด้อ
ปล่อยนี่ล่ะย่ำนั่นปล่อยอีขันมาสั่ง
ครับ พวกกะทิพวกโซดาพวกน้ำแข็งน้ำตาล น้ำมันพืชมาม่ามีเบิดเด้อครับเด้อ
ร้อยสิบบาทก่อนได้กี่บาท
เออ
เบียร์เรา
เหล้าเบียร์ก็มีเด้อผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอากระบอกกาแฟ อ่า คุณยายขายทุกอย่างครับ มาอุดหนุนเพิ่นเด้อบ้านหนองทะเลเด้อ เออ
หมู น้ำสองถัง
หมู ร้อยแปดสิบน้ำสองถังสามสิบสองร้อยสิบบาท
อืม เออ
นี่เด็กขนมเรา
นี่
นี่เดี๋ยวเอาเอามาสิบบาทก็เก็บ
วันนี้ผมก็มาอุดหนุนน้ำน้ำเด้อครับเด้อ นี่ครับร้านเพิ่นครับติดถนนครับ นี่เลยครับ คุณยายขายทุกอย่างครับ ร่วมกับประภาสมะพร้าวบอนไซนะครับเด้อ
ไปเพื่อเกลือ หมูยอ
อย่าลืมเด้อฝากเด้อร้านคุณยายขายทุกอย่างบ้านหนองทะเลเฮาเด้อฝากมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับของบ่แพงครับของเป็นกันเองได้ครับอืม คุยดีคุยม่วนคุยถูกข้อเพิ่นเส้นโสตายเพิ่นเนี่ยครับ
เอออันนี้คงจะไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
เออ เออ อ่ะนี่เด้อหน้าผู้ขายของครับใจดีตัวยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อเออเออ อ่ะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ ฝากติดตาม คุณยายขายทุกอย่างให้น้ำแหน่มาเบิ่งน้ำแหน่เด้อของถือๆครับบ่แพงหมูลงถุงมือครับหมูสดๆครับ สำนี้แล้วเนาะ ครับสวัสดีครับ
สอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับประภาสมะพร้าวบอนไซครับสวัสดีครับ
ห้าร้อย
อ่า
สาม